จักสิซิดจักสิเฮ็ดอิหยัง
ยากเบ็ด
จักถือไว้เฮ็ดหยังผ้า
ครับวันนี้มาสปิวพี่น้อง ไม้เก่า บ่อตกปลานาตาน้อยครับผม โอ้ยแดด วันนี้มาตามหาปลาเก็ตนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมานประมาณปลาเก็ต แต่ว่าดูจากอาการเราน่าจะน่าจะมีตัวนะเพราะว่าแดดมีแดด แดดตาแตก เราชมผลงานนะครับ ครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย มันจะเริ่มละ สองขอนะครับ นวดนิ่ม มันร้อนจะร้อนร้อน มาแล้วครับ ตะเพียนใจสวยตัวแรกไม่ได้ถ่ายตอนตกให้ดู เริ่มเข้าแล้วครับเดี๋ยวดูไปเรื่อย
ไปสร้างบ่เอาไปใส่ ไปโยนปลาลงน้ำอีก
อย่าขาดอีกเด้อ ขาดกูบิ๊กลงบอเลยได้แบบนี้ <laughs> ตัวที่สองครับ ไปรีบ ทำไมเดินอย่างนั้นวะ เหมือนมันจะกินเลย
จักถือไว้เฮ็ดหยังผ้า
อู้นะ นะไปเอานะ
จักสิซิดจักสิเฮ็ดอิหยัง
ไปยากเบ็ด เฮ้ยเฮ้ยมันปนินเลยมันปนินเลย เอาอะไรนี่เอาเลย นินเกาะข้างนินเกาะข้าง นินเกาะมาแล้ว มาแล้ว ปิ้งทอดย่างต้มได้หมด โอ้ ของดูของเจ้าของของเพื่อน